สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอวิชาดนตรีนะครับ ยุคอิมเพรสชันนิสต์เกิดในฝรั่งเศสช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ถือเป็นการปฏิวัติดนตรีครั้งที่สำคัญครั้งหนึ่งเลยนะครับ โดยศิลปินกลุ่มนี้ โคลโมเน ปีแยร์ โอกุสต์ เลอนัวร์ และเอ็ดการ์ เดอกา ปฏิรูปจากศิลปะดั้งเดิม จากที่เน้นความสมจริงหันมาแสดงเป็นความประทับใจชั่วขณะนะครับ เครื่องดนตรีนะครับ จะเน้นไปที่การใช้สีสันทางดนตรีให้หลากหลาย และทำให้สร้างบรรยากาศที่คลุมเครือไม่ชัดเจน เครื่องดนตรีในยุคนี้ครับ ได้แก่เครื่องสายเครื่องลม เครื่องลมทองเหลือง เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายครับ มีไวโอลิน ไวโอลา เซลโล ดับเบิลเบส กลุ่มเครื่องดนตรีเป่าลมไม้นะครับ มีฟลุต พิคโคโล โอโบ คลาริเนต เบสคลาริเนต เบสซู กลุ่มเครื่องเป่าลมทองเหลืองครับ มีทรัมเป็ต ทรัมโบน ทูบา เฟรนช์ฮอร์น และอันสุดท้ายนะครับ เปียโน ต่อมานะครับ คนนี้ครับ เขาเป็นศิลปินที่ชื่อว่าโกอาชู เดบูซีนะครับ เป็นคีตกวีชาวฝรั่งเศส ที่ทำให้ทั้งโลกได้รู้จักกับโอเปร่านะครับ และนี่ก็คือผลงานของเขานะครับ ที่มีชื่อเสียง ลาเมอร์ ศิลปินคนต่อมานะครับ โยเซฟ มอริส ลาเวลนะครับ เป็นนักแต่งเพลง นักเปียโน และวาชยากรชาวฝรั่งเศสที่ได้รับการยกย่องไปทั่วโลกว่าเป็นนักแต่งเพลงที่ดีที่สุดของฝรั่งเศสครับ และนี่คือผลงานนะครับ ชื่อว่า Damis and Chloé เอาไปฟังกันครับ แล้วเราก็มาถึงตัวตึงแห่งยุคคนสุดท้ายนะครับ เขาชื่อว่าเอริก ซาตี หรือชื่อเต็ม เอริก อัลเฟรด เลสลี่ ซาตี เกิดเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม ปี 1866 ที่เมืองฮอนเฟร นอร์แมนดี ประเทศฝรั่งเศสนะครับ เขาเป็นนักประพันธ์ นักเปียโน และเขามีเอกลักษณ์ตรงที่เขาแต่งเพลงโดยที่ไม่มีเส้นกั้นห้อง 5 เส้นนะครับ ที่เราใช้ในทุกวันนี้ และผลงานของเขาชื่อว่า Embryon du Sachet นะครับ จัดทำโดย ขอบคุณครับ